แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมมาแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะมาในแผน 4-1-2-3 นะครับ long ball counter แผนนี้ไม่มีแล้วนะครับเป็นแผนทีมเซปาฮันนะ มันไม่มีมานานแล้วนะครับแผนนี้ก็ มา แดนเบิร์นนะครับลงประจำการเหมือนเดิมนะนักเตะ <laughs> คู่บุญของเรานะ ก็ค่าพลังน้อยนะแต่ค่าพลังไส้ในค่อนข้างเยอะ คู่แข่งมาในแผน 4-1-2-3 นะสไตล์ Quick Counter นะครับกลางรุกเป็นแพทริกไคเวิร์ดครับปีกซ้ายโรนัลโญ่ไปขวาเมสซี่ตัวนี้โคตรโหดบอกเลย กลางรุกเนย์ม่าร์ประกบคู่เจอราร์ดนะครับกลางรับโรดี้ครับแบ็กซ้ายคอตากุต้าแบ็กขวาคายวอลเกอร์ เซนเตอร์เป็นคริสเตียโรมิโลประกบคู่เวอร์จิลฟันไดและมีแทสเซเกนล่างเหนียวหนึบนะครับเป็นผู้รักษาประตู โอ้สำรองก็ดูดิ วีเอล่าก็มีนะเบเคนบาเออร์ลูมินิเก้ด้วย โอ้วินิซิอุสคริชชา พาเมอร์คาซิยัสโอ้ตันร้อยเลยเหรอ มาไทเดลิกเดบอย มาราโดน่าอย่างเงี้ยนะโอ้เอาเรื่องนะ คู่แข่งมาในแผน 4-3-3 นะครับของเรามาในแผน 4-1-2-3 หรือว่าแผนมันคล้ายๆกับ 4-1-4-1 นะ รู้สึกว่า เราจะได้เปรียบนะหมายความไม่รู้ว่าต้องไปดูในเกมอ่ะทุกคน แต่ถ้า 4-3-3 มันเอา 4-4-2 มาเจอนะทุกคนนะ 4-4-2 จะได้เปรียบ แล้ว โรดี้ดักได้นะครับออกมาพาเมอร์ โคพาเมอร์ครับ 1-2 มาที่มูซาเดียบี้ครับออกมาที่โคพาเมอร์ พาเมอร์ออกมาที่มูซาเดียบี้เอ้ยข้างนอกก็มีแทงมาที่โคพาเมอร์พาเมอร์ พาเมอร์หยอดโอ้โหติดบล็อกนะครับเกือบไปนะไม่ได้เปิดตั้งแต่จังหวะแรกนะครับ เสียดายอยู่เหมือนกัน โรดี้ครับอยู่ที่บอลเอ้ยโรนัลดินโญ่รู้ทันว่ะ เอาเรื่องนะ ออกมาที่คอตากุต้า โอ้ยเอาแล้วเป็นเกมสวนทันทีนะครับแดนเบิร์นหลุดตำแหน่งไปนิดนึงนะ แต่คอตากุต้าเก็บให้นะครับ โอ้สวย ออกมาที่โอชิเมนแทงทะลุช่องมาที่โอเดกาดเอ้ยมีช่องว่างแล้วยิงโอ้โหช่องเล็กๆแค่นั้นโอเดกาดยังยิงได้นะแต่ว่า บอกแล้วว่าเทสเซเกนร่างนี้มันเหนียวหนึบนะยิงยากอยู่ จะลองอีกทีนึงนะครับลูกสูตร เอ้ยโรนัลดินโญ่เขารู้ทันนะทุกคน โอ้ไม่ธรรมดาแล้วคนนี้บอกเลย โรดี้ครับขึ้นมาเอง ป่าที่โรนัลดินโญ่ว่าไง โรนัลดินโญ่จะไปเองแต่ไม่ผ่านเดียบี้นะติดขา ออกมาโคพาเมอร์เพื่อนเติมนะครับแทง พาเมอร์แทงติดบล็อกนะ และเนม่าจะพิ้วไปเอง แต่เขายังเก็บบอลได้นะครับเขาสาดยาวขึ้นมา แล้วเอ้าโอเดกาเก็บได้ มาที่เนม่าจูเนียร์เหมือนกันนะครับเฮ้ยพิ้วหน่อยดิโอ้โหฟันได้ก็เกิน ทะลุช่องมาเดียบี้โอ้ยนิดเดียวโอ้ช่องนิดเดียวนะครับเกือบไป มาที่วิกเตอร์ชิเมนแทงทะลุช่อง <coughs> ไม่ผ่านฟันไดนะครับ เฮ้ยมีคนเล่นฟันไดเหมือนเราด้วยว่ะ เมสซี่ผิวไปเองนะครับฝากเขาที่คายวอลเกอร์มงเคลียร์ไปก่อนนะครับคอตากุต้า โคพาเมอร์ครับใจเย็นหาเพื่อนนะโอ้โหจ่ายไปติดโรดี้ <laughs> พลาดง่ายๆนะครับคอตากุต้าวิ่งมาประคอง โอ้แล้วเนม่ามาเองยังไงไม่ปั่นด้วยว่ะแล้วเรียบร้อยไหมโอ้โหเกือบ มันต้องเรียบร้อยแล้วนะเมื่อสักครู่อะ จริงเมื่อสักครู่มันต้องเข้านะ <laughs> เหลี่ยมเมื่อกี้ กูตัวนะครับ เตะยาวขึ้นมา ที่เดมาโค ออกมา เนม่าวันทูสวยงาม เอ้ยโอ้แม่ง รู้ทั้งรู้ว่ะแต่เจอหลาดเขาก็ <laughs> เอาดิรู้ทั้งรู้เหมือนกันนะเขาก็รู้ว่าเราจะดัก เดมาโคโอ้โห หลุดเป็นทุ่งนะครับเนม่ามาเนม่าหยอด โอ้โหไม่ได้โขกว่ะ โดนหม่งเคียวไป โรนัลดินโญ่ไอ้นิดเดียวแต่ยังได้นะครับเอเดกาดแทงทะลุช่องมาที่โคพาเมอร์สุดเส้นโคพาเมอร์ไม่ผ่านคริสเตียนโรเมโร เอเดกาดดักไว้ นิดเดียวนะครับโรดี้ประคองสวยงาม ขอตากุต้าออกมาที่โคพาเมอร์ครับ โคพาเมอร์แทงทะลุช่องสวยงามที่เอเดกาดแล้วหยอดเรียบร้อย 1-0โอ้โห เอาเรื่องว่ะมาตินโอเดกาด โอชิเมนนะหน้าเป้านะ กลับลงมาประจำการแล้วหลังจากที่เอ็มบัปเป้ไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะ ลูกโข่งเนี่ยโอชิเมนโอเคเลยอ่ะไว้ใจได้แต่เอ็มบัปเป้เขาต้องยิงนะเน้นแบบ ลูกยิงจากเท้า นะครับ
Two added minutes has been indicated.
โคพาเมอร์ดัก โอ้ยดักไม่ได้แล้วยังไงลูกนี้ เฮ้ยกรรมการเป่านกหวีดจบครึ่งเวลาแรกไปก่อนได้ไหม วอลเกอร์คอร์สไม่อ๋อโอเคแดนเบิร์นทำลายจังหวะไว้ได้นะ เรียบร้อยก็จบครึ่งเวลาแรกไปด้วยสกอร์1-0นะครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง เนี่ย 4-1-2-3 นะครับ
And just a quick reminder today to please drink responsibly.
หรือจะปรับให้เป็น 4-1-4-1 ก็ได้นะก็ ปีกก็จะยืนต่ำลงมานิด
Anyone appearing intoxicated or behaving in an inappropriate manner will be removed.
นึง จะยืน กองกลาง เรา 4ตัวนะยืนชิด กัน
Thank you very much for your cooperation.
อาเลอันโดกานาโชนะครับลงมาหน่อย <laughs> ไม่ใช่อะไรหรออยากเล่นนะคิริโคมองเงี้ย เล่นนักเตะให้มันหลากหลายหน่อยเนาะจัดไป คู่แข่งก็ 4-1-2-3 นะครับแผนนี้ไม่รู้ว่าแผนเขายังมีอยู่หรือเปล่านะครับ แดนเบิร์นประกบคู่ลูดิเกอร์นะก็เป็น คู่เซนเตอร์ที่ผมใช้มายาวนานนะตั้งแต่นานแล้ว ไม่ค่อยได้เปลี่ยนไปใช้ใครเนาะ
Substitution on the field. Number 13,
ก็มาโอชิเมนครับออกมาที่เอเดกาด
Kluivert. Number 15,
เอเดกาดนะครับแทงออกมา
Ronaldinho.
โอ้โหเกือบตัดหลังได้นะครับ
Coming on the field, number 7,
แล้วยังไง เอเดกาด
Karl-Heinz Rummenigge. Number 77, substitutions taking place.
มันดู แหลกๆยังไงไม่รู้อะทุกคน แล้วโอ้โหยังเซฟได้นะ ยังเอาตัวรอดไว้ได้นะครับ มาที่แดนเบิร์น โอ้จาน อะไรวะ หลังจากพักครึ่งไปกลับมามัน หน่วงอะ หน่วงจัดเลยทุกคน กูตัวนะฮะอยู่ที่บอล ทีโบกูตัวใจเย็นนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพราะนั่นไง โอ้ แม่ง อะไรวะ โอ้โห ใจเย็นใจเย็นดูดิ อะไรของเขาวะ อ๋ออะไรวะโอ้อย่างเซ็ง เล่นมาดีๆนะ กูตัวครับ สาดออกมา มาที่คอตากุต้านะครับ ออกมาที่คิงลี่คอมอง มันแหลกกว่าทุกคนมันเล่นยากเอ้ยเอาจังหวะนี้แหละเอาหน่อยโอชิเมนแล้วโอชิเมนโอ้โหแล้วยังไงยิงติดบล็อกโอ้โหแม่งเอ้ยเกือบแล้วเกือบถ้านำได้นี่แม่งสะใจสัตว์เลย โอ้ยขออภัยผู้คำหยาบเลย <laughs> อาเรนโดกานาโชครับ แทงที่เดมาโค เดมาโคเดมาโคใจเย็น โอ้โหแม่งมัน ทำอะไรของเขาวะ อ๋อแจ้งเตือนมาอีกตายแล้วทีนี้มาที่โอเดกาด ออกมาที่โอชิเมนแทงมาที่อาเรอันโดกานาโชกานาโชมีความเร็วนะครับ โอ้โหอาจารย์ก็แหลกเกิน ดีมาโคดีมาโคพยายามเล่นเองนะครับดีมาโคสุดเส้นเอาหน่อยเพื่อน โอ้ฟันไดมาแซะบอลออกไปได้
The attendance for this match was 70,987.
โรดี้ประคอง หน่อยเจอลาด โดนดักดิเพื่อน สวยงามโฟเดนออกมา โคมองเฮ้ยโฟเดนเติมแทงมาแล้วโอ้โหติดคอตากุต้านิดเดียวเอง เหลี่ยมบอลนิดเดียวนะครับไม่ทะลุ โรดี้ออกมาที่อาเรอันโดกานาโช ฝากมาที่ดิมาโคครับกานาโชเติม แทงมาลูกนี้สวยงามกานาโชสุดเส้นแล้วไม่ผ่านฟานไดอีกแล้วแล้วจะยิงโอ้โห อะไรเนี่ยอย่างเซ็งโอ้โหดักไม่ได้ว่ะโฟเดนวิ่งลงมาโอ้โหตัวนี้เมสซี่มันไวยังวะ เมสซี่105นะไวมากเลยแล้วเจอราร์ดปาดไม่ผ่านนะครับ มาที่โรดี้ ออกมาที่คิงนี่คอมอง โอ้จานไปทำอะไรกับเกมเนี่ยจาน <laughs> โอ้โหสุดว่ะ แล้วยังไงลูกนี้เมสซี่มาเองหรือเปล่า เมสซี่เอ้ยมาเองว่ะเมสซี่เอาแล้ว เอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดนเคลียร์ก่อนช่วยกันเคลียร์ก่อน มาที่เอเดกานะครับโอ้ไม่ได้ อย่างเซ็งเลย โรดี้ประคองตรงกลางเอ้าโอเคสัญญาณเริ่มกลับมานิดนึงนะ แล้วยิงเองลูกนี้ของเมสซี่ติดเซฟของตีโบกูตัวนะครับ โอ้โหทำไมเขาเล่นผิวจังวะ คล่องจัดอะแบบว่าลื่นจัดเลยนะ เนม่าครับอยู่ที่บอล คอร์สมาหม่งเคลียร์ได้โดยคิงนี่โคมอง เอาโอเดกาดเอาบอลลงมาได้นะครับแทงทะลุช่องโอ้เกินไปแทงแบบนี้ โรดี้ประคองตรงกลางนะครับพิชชาว่าไง เอาไม่ผ่านนะครับติดฟิลโฟเดนออกมาที่มาตินเอเดกาด มาตินเอเดกาดครับออกมาที่กานาโช กานาโชมีเพื่อนเติมนะครับเห็นช่องแทงมาสวยงามถึงเบ้าถึงเบ้าไม่ถึงว่าวอลเกอร์มีความเร็ว โอ้จานเป่านกหวีดจบเวลาหน่อยดิ
There will be 1 minute added time.
โอ้ ไม่ไหวแล้วจาน โอ้แล้วมาแล้วเจอราดว่าไงเจอราดยิงเองติดเซฟเคลียร์ บิมโคโอเค โอ้โหแม่งครึ่งหลังแม่งมันโอ้โหเล่นไม่ได้เลยนะผมบอกเลยว่าผมเล่นไม่ได้เลยนะ โอ้จานไปทำอะไรเนี่ย แต่อย่างน้อยก็ชนะเว้ย เรียบร้อย ไป 1,300 แต้มนะครับ จัดไป ดูทีมคู่แข่งหน่อยดิเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อคู่ ทีมมาจากภูมิภาคแบบว่านี่เหรอ ไกลๆเหรอวะ โอ้มาจากดิวิชั่น2เก่านะครับ 4-1-2-3 นะโหนักเตะเขาตำนานนะ5ตัวข้างหน้านะ5แผงหน้านะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ